โอ้ยหวานเจี๊ยบเลยครับ เสียงนี่แบบสุดๆเลยนะครับ กับเจ้า PENN Fathom นะครับสอง speed นะครับ วันนี้ร้านหทัยก็มาจัดโปรแบบลดแรงกระแทกใจอีกแล้วนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นี่ทะเลมาแรงมากครับ ฝูงทูน่าบุกมาจนถึงสัตหีบแล้วนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ข่าวนะครับ แต่ว่าลูกค้าร้านหทัยบุกไปจู่โจมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ และตอนนี้ก็มามองหาอาวุธหนักนะครับ เพื่อเอาไปสู้นะครับ ก็จัดให้เลยครับกับเจ้ารอกสอง speed นะครับจากค่าย PENN นะครับ กับเจ้า PENN Fathom เบอร์ สิบห้า นะครับ ตัวนี้นะครับ body ของเขาก็จะเป็น full metal body เลยนะครับ เป็นแบบว่า full metal body ทั้งชิ้นเลยนะครับ แข็งแรงมาก แข็งแรงมากนะครับ แล้วข้อสำคัญนะครับ มีซีลกันน้ำให้ทุกจุดนะครับรอก PENN นะครับ ออกแบบมาเพื่องานทะเลโดยตรงอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นใช้ได้เต็มที่หายห่วงนะครับ ระบบเบรกเป็นระบบเบรกแบบคานโยกนะครับ หรือว่า River Drag นะครับ ระบบเบรก River Drag นะครับ เป็นแบบเบรกกดนะครับ พลังเบรกเนี่ยสูงมากผ้าเบรก เอช พี ร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีตัว safe เหมือน safe ไกปืนให้ นะครับ ถ้าไม่พอกดเข้าไปเลยครับปุ๊บ มันจะเป็น full lock ก็คือล็อกตายเลยนะครับ เบรกคือเบรกล็อกตายเลยนะครับ เรียกได้ว่าเอาไว้ลุยเกมใหญ่โดยตรงเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นทรงหน้าแคบนะครับ หน้าแคบ spool ลึกนะครับ จุสาย พี อี สาม ได้ถึง สามร้อย เมตรนะครับ ที่เคยใส่ให้ลูกค้านะครับ พี อี สาม ได้ถึง สามร้อย เมตร ตัวนี้ส่วนมากลูกค้าจะใส่กันอยู่ประมาณ พี อี สาม กับ พี อี สี่ นะครับ แต่ว่าใครที่ไปเฝ้าของใหญ่จริงๆนะครับ จะใส่ พี อี ห้า ก็ได้ หรือว่าใครที่จะเอาไปตกปลาบึกบึงสำราญจะใส่ พี อี ห้า เอ้ย โทษที จะใส่ พี อี หก หรือ พี อี แปด ก็ได้นะครับ <coughs> อ่า เดี๋ยวผมดูสเปคให้นิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกปืนของเขาจะเป็นลูกปืนสแตนเลสห้าตลับนะครับ Full Metal Body อย่างที่แจ้งไปข้อสำคัญเป็นสอง speed ครับ พี่ไอ้ speed เนี่ยมันกดตรงไหน เมื่อก่อนมันชอบกดอยู่แถวนี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้ใช้กดตรงนี้ครับ นี่ จะกลายเป็นตัว low gear นะครับ หรือว่าเกียร์ต่ำนะครับ พอเราไม่ใช้งานเราหมุนหนึ่งทีครับ มันเด้งออก เห็นไหมโคตรเท่ โคตรเท่นะครับ ตอนแรกผมก็หาอยู่ เฮ้ย เกียร์มันไปกดตรงไหนว่ามันจะเป็น เป็นอีกเกียร์หนึ่งมันกดตรงไหน อ๋อ มันกดตรงนี้ครับ กดเสร็จปุ๊บเราก็อัดเลย อัดเสร็จปุ๊บเราหมุนหนึ่งทีนะครับ ใช้หมุนเบาๆก็พอนะครับ มันจะเด้งออกก็จะเข้าสู่เกียร์ปกตินะครับนะ เกียร์ปกติจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า นะครับ ห้าจุดห้า ก็จะเป็นรอบมาตรฐานนะครับ แต่พอเราตกงานน้ำลึก อ่า แต่ความจริงอะเรื่องเกียร์ผมเคยพูดไว้คลิปที่แล้วแล้ว แต่จะพูดอีกนิดเดียวพอนะ เรื่องเกียร์นะครับทำไมเราถึงต้องใช้เกียร์ต่ำนะครับทำไมเราต้องทดแรงเกียร์นะครับนะเพราะว่าเวลาเราตกน้ำลึกๆนะครับ สมมุติว่าน้ำมันอ่ะร้อยเมตรร้อยห้าสิบเมตรถึงสองร้อยเมตรนะครับ เกียร์ต่ำเนี่ยมันจะทำให้เราปั่นตะกั่วขึ้นมาได้ง่ายขึ้น แล้วมันก็จะทดแรงเรานะครับ ใครที่เอาไป jig นะครับ แล้วเจอปลาที่แบบว่ากดอยู่ใต้น้ำน้ำลึกๆนะครับ กดเกียร์ต่ำได้เลยครับ มันจะทดแรงเราในการสู้ปลาด้วยนะครับนะ คิดง่ายๆครับ เพื่อนๆคิดง่ายๆ เวลาขับรถขึ้นเขานะครับ เราก็ต้องใช้เกียร์หนึ่งถูกต้องไหมเราจะขึ้นเขานะครับ เราก็ต้องใช้เกียร์หนึ่งนะครับ ต้องใช้รอบต่ำในการขึ้นเขานะครับ หรือว่าเวลาเรากด winch รถ ใครมีรถ โฟร์ wheel ก็จะรู้ครับ เรากด winch รถมันก็ต้องใช้เกียร์ต่ำในการดึงเข้ามา มันจะมีแรงในการดึงเข้ามานะครับ อารมณ์เดียวกันครับ ตัวนี้พอเรากดเกียร์ต่ำ เกียร์ต่ำของเขาจะอยู่ที่ สองจุดแปด นะครับ สองจุดแปด มันก็จะค่อยๆแบบมี power ในการอัดขึ้นมา เราก็จะหมุนแล้วแบบ smooth มือสบายมือไม่เมื่อยนะครับ ก็จะมีประโยชน์มากนะครับ ส่วนใครที่ตกปลาบึกก็ก็ไม่ได้มีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ แต่มีไว้ก็ไม่เสียหาย เผื่อเราโดนไซส์ร้อยนะครับ ไซส์ร้อยแล้วเราอยากทดแรงเราก็กดเลย โดนไซส์ร้อยทดแรงก็สบายเลยนะครับ ชิวๆเลยนะ ตัวนี้นะครับเบอร์สิบห้านะครับ ความจริงมันมีเบอร์ยี่สิบห้ามาด้วยนะ แต่ว่าเบอร์ยี่สิบห้าผมได้มาแค่สี่ตัวนะครับ ได้มาแค่สี่ตัวก็เลยว่าเดี๋ยวจะเอามารีวิวในคลิปนี้เลยนะครับ ตัวยี่สิบห้านะครับ นี่ ขนาดมันจะต่างจากเบอร์สิบห้านิดนึงนะครับ ขนาดมันจะต่างจากเบอร์สิบห้านิดนึงนะครับ ก็คือหน้าของเขาเนี่ยจะกว้างขึ้นแล้วก็สูงขึ้นนิดนึงนะครับ ใครที่แต่มีแต่หมุนขวานะครับ มีแต่หมุนขวานะครับ แล้วก็ แล้วก็ เอ้ย นี่มันเบอร์สิบห้าต้นทีนี่ครับ เบอร์ยี่สิบห้าก็ว่าอยู่ว่าขนาดมันเท่ากันนะครับ นี่มันจะกว้างขึ้นเห็นไหมครับ มันจะเป็นหน้ากว้างแต่ก็ไม่ใช่กว้างออกมาเยอะนะครับ มันก็จะกว้างกว่าออกมาอีกหนึ่งข้อนะครับ สิบห้าอยู่ขนาดนี้ ยี่สิบห้าออกมานี้หนึ่ง step นะครับ ก็เป็นระบบเบรกคันโยกเหมือนกันครับ สอง speed เหมือนกันนะครับ กิ๊กเสียงลั่นๆเหมือนกัน อ่า ตัวนี้ก็จะจุสายได้เยอะขึ้นนะครับ พี อี ห้า ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมดูสเปคนิดนึงนะครับ จุสาย สาย braid ห้าสิบปอนด์ได้สี่ร้อยเมตรอ่ะโอ้โหแม่เจ้านะครับ ก็เลยได้ว่าใครที่จะออกชายล่องไปหลักแก๊สนะครับ หรือว่าจะเอาไปตกปลาบึกบึงสำราญจัดตัวนี้ได้เลยครับ ตัวนี้ราคาเต็มอยู่ที่ เก้าพัน นิดๆนะครับ วันนี้จัดโปรให้ไปเลยครับ หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ใครที่จะไปถอยเอเวตผมบอกได้เลยว่าจัด PENN ดีกว่านะครับหล่อกว่าเยอะ ข้อสำคัญได้สอง speed ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าคุ้มการใช้งานจริงๆ แล้วก็ PENN ชื่อนี้ไม่ผิดหวังครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาบึก ไม่ว่าจะเป็นทะเลนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ อ่ะ เทียบให้ดูอีกนิดนึง เห็นไหมสิบห้ากับยี่สิบห้าต่างกันนิดเดียวครับ หนึ่งข้อนะครับ ก็คือยี่สิบห้ามันจะกว้างออกนะครับ แค่นั้นเองนะครับ แต่ถ้าถามผมว่าไซส์ไหนที่ที่แนะนำนะครับ คือเอาไป jig แล้วมันไม่ได้ใหญ่จนเกินไป แล้วก็เอาไปเล่นปลาบึกได้ ผมบอกได้เลยว่าเบอร์สิบห้าเนี่ยตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนนะครับ ตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนนะลื่นๆครับ ตีได้สบายนะครับ ใครที่มองหารอกแบบเทพๆสักตัวหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ร้านหทัยจัดให้แล้วนะครับ เบอร์สิบห้าจาก แปดพันห้าร้อย ครับ เอาไปเลย ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ส่วนเบอร์ยี่สิบห้าครับ จาก เก้าพัน เอาไปเลยครับ หกพัน หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทครับจำนวนจำกัดนะครับ เบอร์ สิบห้า นะครับ ผมมีมาข้างละ สิบ ตัวนะครับ ซ้ายขวานะครับ ส่วนเบอร์ ยี่สิบห้า ส่วนเบอร์ ยี่สิบห้า ผมมีแต่ขวานะครับ มีแค่ สี่ ตัวเท่านั้นนะครับ มีแค่ สี่ ตัวเท่านั้น ฉะนั้นก็รีบๆนะครับ ช้าหมดอดตามเคยนะครับผม